คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Blue archive กันนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ครับผมซึ่งก็คือตัวละครโคฮารุนั่นเองนะครับโคฮารุจะเป็นตัวละครนะครับผม ที่จะเข้ามาในวันที่ 8 กุมภานี้ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถเปิดหาตัวของน้องแกครับผมถึงแม้จะหลุดในช่วงของกิจกรรมไปแล้วก็ตามนะครับตัวของโคฮารุครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญมากๆครับผมและให้ในส่วนของความสำคัญเนี่ยระดับ S เลยก็ว่าได้นะครับผมโดยเว็บต่างๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับตัวละครของน้องโคฮารุครับผมถือว่าสำคัญมากๆนะครับผมและก็ค่อนข้างจะใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดียังไงเทพแค่ไหนนะครับผมโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าน้องของโคฮารุครับผมทำยังไงถึงจะเทพนะครับ อย่างแรกครับผมเรามาดูในส่วนของข้อมูลกันดีกว่านะครับผม เพิ่มเติมนะครับอุ้ยขออภัยนะครับผมกูไปกดคลิกคาเละแทนนะครับ โคฮารุนะครับ โคฮารุเป็นตัวละคร3ดาวนะครับผมเป็นกระสุนแดงเกาะเหลืองนะครับผมอยู่แนวหลังนะครับผมสังกัดเป็น healer เป็นหลักๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยโคฮารุครับผมจุดเด่นของโคฮารุเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของการสร้างความเสียหายครับผมแต่การเป็น support party นะครับผมคอย heal ให้กับปาร์ตี้นะครับมาดูในส่วนของ EX skill ครับผมค่า cost แค่3นะครับผมถือว่าถูกมากนะครับและยังไม่พอครับผมจะทำการฟื้นฟูครับผมตัวละครเพื่อนนะครับผมในระยะที่เราทำการกำหนดไว้นะครับผมโดยความสามารถตรงส่วนนี้ก็จะคือในส่วนของพลังรักษานะครับ 192% นะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดค่ารักษาของเราสูงขึ้นนะครับ skill นี้ก็จะฮิวแรงขึ้นนะครับผมและในขณะเดียวกันครับผมถ้าเกิดในวงที่เราเลือกนั้นเป็นศัตรูจะเป็นการสร้างความเสียหายแทนครับผม 431% นะครับดังนั้นเนี่ยสามารถจะฮิวครับผมและก็สร้างความเสียหายกับศัตรูพร้อมๆกันได้เลยนะครับค่า cost ก็ถูกครับผมสร้าง damage ก็ได้ heal ก็ดีนะครับผมแค่นี้ก็บอกได้เลยครับว่าโคตรขี้โกงเลยครับนะอันนี้คือจุดเด่นของโคฮารุครับผมนะว่านะอย่าลืมครับผมว่าการรักษาของโคฮารุครับผมจะเป็นการรักษาวงกว้างครับผมดังนั้นจึงสามารถรักษาได้หลายเป้าหมายพร้อมกันนะครับซึ่งไม่เหมือนกับเซเลน่าเซเลน่าจะเป็นการ heal แบบเป้าหมายเดี่ยวไปนะครับผมนะแต่ว่าเซเลน่าจะใช้ค่า cost 2แต่โคฮารุนี่ใช้ค่า cost 3แต่ว่าสามารถจะ heal ได้หลายเป้าหมายและขณะเดียวกันถ้ามีศัตรูในระยะยังสร้างความเสียหายได้ต่างหากครับผมเรียกว่า EX skill ของโคฮารุนี่คือไม่รู้จะพูดยังไงครับผมนอกจากคำว่าโกงครับนะสั้นๆเลยครับคือโกงมากเลยครับ skill ดีมากๆเลยครับถัดมาครับผมในส่วนของ normal skill นะครับผมนะจะทำการรักษาครับผมให้กับเพื่อน1คนนะครับผมในปาร์ตี้ของเราที่มี HP ต่ำกว่า 50% นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะอ้างอิงในส่วนของค่ารักษาของเรานะครับผมตรงส่วนนี้ซึ่งจะส่งผล cooldown 20 วินะครับผมนะ20 วินะครับ <laughs> โอเคครับผมมาต่อมาครับผมในส่วนของ Passive Skill นะครับผมนะเป็นความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวของโคฮารุขึ้นมานะครับ โอเคครับผมถัดมานะครับผมก็คือในเรื่องของ Sub Skill นะครับผมนะ Sub Skill ครับผมก็คือ ในส่วนนี้นะครับผมนะก็จะเป็นความสามารถในการเพิ่มครับผมค่ารักษาของเราครับผมนะส่งผลนาน30 วิครับผม cooldown นะครับผม20 วินะครับ โอเคครับผมขออภัยครับผมทุกๆ30 วินะครับผมทุกๆ30 วิครับผมจะเพิ่มความรักษาครับผมนะ 41% ครับผมส่งผลนาน20 วินะครับผมขออภัยนะโอเคพูดง่ายก็คือ skill เนี่ยส่งผล20 วิแล้วก็ทุกๆ30 วิจะทำงาน1ครั้งนะครับ ต่อมาครับผมเรามาพูดในส่วนของอุปกรณ์การสวมใส่กันดีกว่านะครับอุปกรณ์การสวมใส่ของโคฮารุครับผมก็จะเป็นดังต่อไปนี้ก็คือหมวกครับผมที่รัดผมและก็สร้อยคอนะครับผมโดยความสำคัญของหมวกครับผมจะเป็นสาย damage จ๋าๆเลยนะก็คือยิ่งเรา up rank ขึ้นสูงขึ้นไปครับผม tier ของยิ่งสูงเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของความเสียหายในเรื่องของ critical นะครับต้องบอกว่าพลังโจมตีกับ critical damage ขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยโคฮารุเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดยิง cri ก็คือยิงแรงแน่นอนนะครับผมและพลังโจมตีก็ถือว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ย damage ก็พึ่งพาได้ถึงระดับหนึ่งนะเพียงแต่ว่าเรื่องของการติด cri อาจจะต้องหาตัวละครคอยช่วย support นิดนึงครับถัดมาครับผมก็คือที่รัดผมนะครับผมที่รัดผมเนี่ยจะเป็นการเน้นในเรื่องของการเพิ่มเลือดครับผมกับป้องกันสถานะผิดปกตินะครับนะดังนั้นเนี่ยก็คือโอเคก็ไม่ได้แย่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายกลางๆครับสุดท้ายก็คือในเรื่องของสร้อยคออันนี้สำคัญมากครับผมเพราะว่าสร้อยคอของโฮรุเนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการรักษานะครับผมและป้องกันสถานะซีซียังไม่พอครับผมถ้าเกิด up rank สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่มโจมตีขึ้นมาด้วยนะครับแต่ก็อีกนานนะตรงส่วนนี้นะครับผมต้องเป็นของประมาณ tier 5เลยครับดังนั้นเอาหลักๆเลยครับผมนะก็คือโคฮารุครับผมเน้นนะครับผมทำ2อย่างก่อนเลยก็คือพลังโจมตีครับผมกับในส่วนของสร้อยคอนะครับโดยพอสร้อยคออันนี้สำคัญมากครับผมเพราะใครต้องการให้โคฮารุเป็นยืนในส่วนของตัวฮิวหลักนะครับให้เน้นทำสร้อยคอมาอย่างแรกก่อนเลยถัดมาก็คือในส่วนของพลังโจมตีครับผมและก็ให้ต่อในส่วนของ ที่รัดผมนะครับผมนะ ชิ้นที่3ก่อนนะครับผมชิ้นที่1แล้วก็ต่อที่ชิ้นที่2นะครับเรื่องอุปกรณ์การสวมใส่ครับ ถัดมาครับผมก็คือแนวทางการ up skill นะครับผมนะโคฮารุครับผมต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของโคฮารุนี่ก็คืออันนี้เลยครับผม EX skill ครับผมอันแรกเลยนะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมถัดมาครับผมก็คือในเรื่องของ normal skill นะครับผมนะจะคอยทำการฟื้นฟูครับผมเพื่อนของเรา1คนที่มี HP ต่ำกว่า 50% นะครับอันนี้2อันนี้ ดีมากครับผมสุดท้ายครับผมอันที่3ที่เราจะเน้นการ up ขึ้นมาก็คือในเรื่องของ sub skill นะครับผมนะก็คือเพิ่มในส่วนของค่าการรักษาครับผมทำให้เรารักษาได้ดีขึ้นนะครับสุดท้ายก็จบในเรื่องของพลังโจมตีเป็นหลักนะครับ ต่อไปครับผมก็คือด่านที่โครุสามารถลงได้ครับผมต้องบอกเลยครับว่าลงได้ทุกที่ครับผมโครุสามารถไปได้ทุกที่เลยนะครับผมนะเพราะว่า1คือความสามารถในการ heal เนี่ยไม่ได้ heal เดี่ยวนะครับผมเป็นการ heal หมู่ แล้วก็โครุเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการทำ damage อะไรมากมายครับผมแต่เน้นในเรื่องของการ support party นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไปเจอบอสโหดๆตัวใดก็ตามนะครับผมนะก็สามารถเอาโครุครับผมแค่ลงไปช่วย heal ก็ถือโอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นบอสประเภทสีเหลืองหรือสีแดงก็ยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่เลยครับถือว่าเป็นตัวละครที่ควรจะต้องมีติด ID เลยก็ว่าได้ครับผมในส่วนของโครุนะครับนะแนะนำครับผมว่าควรจะต้องมีติด ID แต่ถัดมาครับผมตัวของโครุครับผมไม่ใช่ตัวละครนะครับผมสาย limited อะไรนะครับผมย้ำนะไม่ใช่ตัวละคร limited ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีเป้าหมายครับผมที่จะรอเปิดในส่วนของตู้ summer นะครับผมนะก็แนะนำว่าเก็บเพชรไว้ก่อนก็ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดใครเพชรเยอะแล้วนะครับผมนะเกิน 48,000 นะครับผมเกิน 48,000 ก็แล้วกัน อันนี้มองในส่วนของแง่ร้ายสุดๆเลยแล้วกันประมาณว่าโดนซวยโดนการันตี 2 ตู้นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดเพชรเกิน 48,000 ไปแล้วเนี่ยก็ทำการสุ่มเปิดตัวละครโครุได้ไม่เสียหายแน่นอนนะครับส่วนตัวของโครุครับผมจะเป็นสังกัดของโรงเรียนทรินิตี้นะครับผมนะจะอยู่โรงเรียนเดียวกับตัว อยู่กลุ่มเดียวกับตัวของตัวฮัตสึมิครับผมนะหรือตัวของซูรุกินะครับผมนะฮัตสึมิตัวของซูรุกิสังเกตว่าชุดจะเป็นสีดำนะครับผมนะทั้งที่เป็นโรงเรียนทรินิตี้นะครับผมนะเพราะว่าโรงเรียนทรินิตี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่เครื่องแบบสีขาวกันนะครับนะซึ่งก็เป็นในส่วนของ พวก angel นะครับผมพวกนางฟ้านะครับผมแต่โครุเนี่ยจะเป็นสังกัดพวกตัวละคร คล้ายๆกับ Fallen Angel ครับผมนางฟ้าตกสวรรค์นะครับผมตัวของน้องแกก็เลยสังกัดเป็นสีดำนะครับผมตัวส่วนนี้นะเห็นไหมเสื้อจะเป็นสีดำนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงจะมารีวิวตัวละครเพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของข้อมูลของตัวละครโครุนะครับถ้าเกิดใครได้ตัวละครน้องแกแล้วอย่าลืมนะครับผมไป up skill นะครับผมขึ้นมาด้วยนะครับผมนะยิ่งสำคัญในส่วนของ EX skill ครับผมและก็ในเรื่องของ skill พื้นฐานนะครับผม2อันนี้ควรจะดันขึ้นมาอย่างแรกเลยนะครับโอเคครับผมวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวไปเท่านี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ